สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับ ตีเกมเมอร์นิวนะวันนี้จะมาเล่นมาครับแค่นะครับผม โบนัสเชงกับ เปิดแมปนะ ไปทางนี้ดีกว่า ไปชูแค่คีน เก็บชูแค่คีนนะ ไปต่อ shader นี้ถ้าใครอยากได้ผมจะทิ้งลิงก์ด้วยนะ แต่เป็นของ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดเก้า นะ เดินตรงไปทางนี้ให้เจอเลยไหมวะ ไม่รู้ แวะขุดหินก่อน เดี๋ยวต้องอัพเป็นอุปกรณ์หินก่อนนะ ถึงจะทีบได้ เรานึกว่าถ้ำ ก่อนที่จะฆ่าแกะ เข้าบ้านมาเอาของก่อนนะ ขโมยนะ โอเค ผมก็ได้ ขโมยของมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเนาะ ตอนนี้ก็สามารถทำเตียงได้แหละ ใช่ ผมสามารถทำเตียงได้แล้ว ก่อนที่จะทำเตียงเราจะต้อง เอาไม้ไปด้วยนะ เพราะจะต้องทำบ้าน นะครับ เอาไม้ขาวไปนี่แหละ ตัดไปสัก เยอะเลยแหละ แค่นี้ก็พอละ แล้วเราก็สีย้อมไปสักอันหนึ่ง เตียงสีชมพูนะ มันสวยดี ถามว่าทำไมผมไม่อยู่ที่หมู่บ้านนะ ก็รู้อยู่ ว่าซอมบี้มันเยอะนะ ผมก็ขี้เกียจไม่อยู่นะ มาต่อไปก็หาทำเลดีๆนะ อยู่ที่โล่งๆนี่แหละ ตรงนี้เลยแล้วกัน ไม้มา พิวไอ้ครับ เตียงนี่เตียง ย้อมเป็นสีชมพูนะ เพราะสีแดงมันธรรมดาเกินไป ตั้งเตียงแล้วก็นอน รอตอนเช้า โอเคเช้าแล้ว เริ่มโดยการเคลียร์พื้นที่นะ โอเคเช้าของวันที่สามนะครับ ก็ตั้งนู่นตั้งนี่นะ ตั้งไว้ครับ อ้าวตัวครับหาย ต้องคราฟอีกแล้ว ทำรั้ว ออกมาเยอะๆ พอก่อน ก็วางครับ ทำสแลบด้วย โอเคครับท่านผู้ชม อันนี้ผมก็ได้ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ โอเค ต่อไปก็ อันนี้แร่ อันนี้ไม่รู้อะไรที ข้างล่างนี่เป็นแร่นะ เอาข้างบนเป็นเอาเป็นสมุดเอนชาร์ตกันแล้วกัน หมดสมุด สมุดออกมา แปะเข้าไปคือทุกอย่างที่เป็นสมุดเนี่ย นี่จัดของไว้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็มืดแล้ว นอน ยังไม่มืด งั้นเราลงเหมืองต่อนะ ดินต่อ ดินอยู่ในบล็อก กล่องบล็อกนี่ไง ออกมาสักหกสิบสี่นะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการปลูกพืช พืชดิ แม่งติด ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อกำลังใจให้ทำต่อนะ เพราะทุกวันนี้คนดูก็ไม่ถึงสิบคนดูนะ ยอดไลค์สักอันก็ไม่มีนะ โอเค เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ บาย